เป็นไงบ้างคะอาจารย์เต้วันนี้
โอ้โหวันนี้โคตรเด็ดโคตรชอบเลย แล้วรู้ไหมว่ามันมีอยู่เรื่องนึงเนี่ยที่พี่ได้ยินอาจารย์พูดแล้วแบบแม่ง confirm มากเลยว่าเราอะทำถูกแล้วนะคะทำถูกเรื่องอะไรรู้ไหมในการที่เราเทรดกันอยู่ทุกวันเนี้ยใช่ไหมบางคนแบบโอ้คนนั้นทำไมเทรดได้ทำไมคนนี้ทำกำไรได้อุ้ยทำไมคนนี้เข้าเทรดได้อีกแล้ว แล้วส่วนมากเวลาเรามองเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่าทำไมฉันไม่ได้แบบนั้นบ้างทำไมฉันเทรดไม่ได้บ้างทำไมฉันเก็บกำไรไม่ทันแบบเพื่อนบ้าง รู้ไหมคะว่าให้เปลี่ยนซะความรู้สึกหรือความคิดแบบนั้นนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหมคะ เวลาเห็นใช่ไหมคะ ให้เรา confirm เลย yes ใช่เลยเนี่ยแหละคือหลักฐาน หมายความว่าฉันก็จะทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เห็นอีกแล้วเฮ้ยมีคนทำได้อีกแล้วเฮ้ยมีคนทำกำไรได้อีกแล้วเฮ้ยคนนี้พอร์ตเขียวอีกแล้ว แล้วก็เสพเลยค่ะว่านั่นน่ะคือของเรา อันนั้นน่ะคือหลักฐานของกฎแรงดึงดูดที่เขาเนี่ยส่งมาให้เราเห็นน่ะนึกออกปะยิ่งเราเห็นแล้วเรายิ่งเสพยิ่งดึงดูดมากแค่ไหนนะคะจักรวาลเนี่ยมันจะจัดสรรนะคะจัดเรียงทุกอย่างออกมา แล้วก็ทำให้เราอ่ะมีผลลัพธ์แบบนั้นเหมือนกันค่ะทุกคนบอกเลยว่าโคตรมัน